ท่านนายกคะ
ครับ
อยากให้ท่านนายกชี้แจงค่ะ ในเรื่องของการที่ให้บิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อมาช่วยราชการแต่ว่าเป็นการบังคับหรือมาแค่ชั่วคราว
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอย่างที่ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทราบอยู่แล้วว่ามี ประเด็นนะครับของทางด้าน การปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับเรื่องคดีความทั้งหลาย ซึ่งต้องให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปได้ด้วยความเป็นธรรมนะไม่มีการแทรกแซงนะครับ กรณีแล้วท่านท่านทั้งสองจริงแล้วยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับแล้วก็ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ไม่มีการก้าวก่ายในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ขอโอนท่านทั้งสองมาช่วยราชการสำนักนายกเป็นเวลาชั่วคราวน่าจะเป็นประมาณหกสิบวันนะครับระหว่างที่ ตั้งคณะกรรมการ นะครับที่จะมาตรวจสอบความจริงข้อข้อข้อเท็จจริงเป็นการชั่วคราวครับยืนยันเป็นการชั่วคราวและไม่ได้เป็นการลงโทษทุกอย่างขั้นตอนเงินเดือนทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ได้เป็นการลงโทษนะครับ
แล้ว คณะกรรมการที่มาตรวจสอบเนี่ยก็คือใช้ใครเป็นประธานนะคะ
วันนี้วันนี้ออกจดหมายจากหนึ่งที่เชิญท่านสองท่านเข้ามาช่วยงานในสำนักนายกนะครับอีกฉบับหนึ่งก็คือท่านให้ท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรเป็นรักษาการนะครับรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเดี๋ยวเย็นนี้จะมี คำสั่งการออกไปอีกอันหนึ่งตั้งคณะกรรมการมาสามท่านครับ
คณะกรรมการนี่พอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
คือที่ที่
สามท่านนี้เป็นตำรวจเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาหรืออะไร
เขาเป็นเป็นเป็น ตำรวจเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเก่าแล้วก็เป็นข้าราชการมาจากสำนักนายกนะครับ
คือตอนที่เรียกทั้งสองท่านมานี่คือแจ้งแล้วใช่ไหมคะว่าจะให้มาประจำสำนักนายก
ด้วยครับค่อยๆทำมาอธิบายพูด มีการพูดคุยกันนะครับว่าต้องควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร
อืม
ในช่วงที่ที่ถูกโอนมาปฏิบัติหน้าที่ในสำนักนายกครับ
อืมถ้า
ทั้งสองท่านนี่ได้รับปากหรือว่าชี้แจงกับท่านนายกยังไงบ้างคะ
ถ้าก็รับปากว่าจะจะจะพยายามไม่พูดอีกแล้วนะครับให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายให้มีการสืบทราบความจริงให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีการแทรกแซง นะครับโดยไม่ให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายพูดอะไรอีกแล้ว
ก็แสดงว่าภายในกรอบเวลาหกสิบวันที่จะที่มาช่วยราชการเนี่ยห้ามให้สัมภาษณ์เลยใช่ไหมให้เป็นกรรมการยุติธรรมดำเนินการไป
นะครับ ก็ผมว่าท่านเป็นผู้ใหญ่พอแล้วท่านรู้ว่าควรจะต้องพูดอะไรไม่พูดอะไรท่านแถลงข่าวไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับก็ก็ไปตามแถลงข่าวนั่นแหละผมว่าจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้นะครับอย่าให้มีการก้าวก่ายอย่าให้มีการล็อบบี้กันเกิดขึ้นเลยดีกว่านะครับ
ท่าน ท่านนายกมั่นใจไหมคะว่าความขัดแย้งในในตำรวจนี่คือจะเรียบร้อยไม่ไม่มีบานปลายมากกว่านี้อีก
ผมเรียนอย่างนี้ครับเป็นหน้าที่ของในฐานะนะครับผมที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ที่ที่ทำตรงนี้ปฏิบัติตามหน้าที่ของรัฐธรรมนูญทุกประการ นะครับแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้ นะครับเพียงแต่ว่าเป็นหน้าหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะได้ก็จะได้ เดินเดินไปข้างหน้าได้ นะครับมีหน้าที่หลักในการดูแลพี่น้องประชาชน นะครับตรงนี้ตรงนี้ผมก็เชื่อว่า ทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นถ้าเกิดภายในหกสิบวันแล้วถ้าเกิด ทางท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านผมก็อยากจะไปชี้นำอะไรนะครับถ้าเกิดตรวจสอบมาแล้วว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยซึ่งอาจจะใช้เวลามากกว่าสองเดือนหกสิบวันก็ตามทีเนี่ยแต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่ากระบวนการกระบวนการยุติธรรมสามารถเดินไปได้ โดยที่ไม่ต้องมีการก้าวก่ายหรือแทรกแซงได้เนี่ยก็เดี๋ยวพิจารณาจะโอนย้ายกลับมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอก็ขอให้ให้ให้เวลาคณะทำงานหน่อย
ท่านนายกครับ คณะกรรมการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยคดีอะไรครับความผิดคดีอะไร
นะครับ ก็ที่เขามีพูดกันนะครับทุกทุกทุกคดีที่มีการกล่าวโทษซึ่งกันและกันนะครับ
แค่เว็บพนัน อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวว่าอย่าเราอย่าไปเอ่ยชื่อถึงคดีดีกว่าตรงนี้นะครับเพราะว่าให้ให้กระบวนการเขาเขาเดินไปได้ดีกว่านะครับ
ท่านนายกคะตอนที่แจ้งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยอ่าว่าจะขอย้ายมาช่วยราชการเนี่ยตัวท่านบิ๊กต่อเนี่ยท่านท่านมีท่าทียังไงคะ โอเคเลยหรือว่า
ก็เป็นธรรมดาครับทั้งสองท่านก็มีความกังวลใจ
อืม
นะครับแล้วก็มีความไม่สบายใจแต่ก็ยอมรับด้วยดีครับ นะครับ ผมก็ผมก็เอ่ยชื่อท่านคณะกรรมการไปแล้วว่ามาสามคนนี้เป็นยังไงท่านก็บอกโอเคครับเป็นคนกลางครับทั้งทั้งสามท่านเป็นคนแฟร์ก่อน ทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับดีนะครับคงว่าต้องตัดสินออกมาเป็นอย่างไร นะครับเป็นวันวันนี้เราต้องเอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง เรื่องของการทำงานของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเรื่อง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แถวสองแถวสามที่อาจจะมีการเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ไม่เต็มสภาพตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่เอาผู้ขัดแย้งนะครับ ไปช่วยราชการสำนักนายกก่อนทุกท่านจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ จุดโฟกัสสำคัญที่สุดก็คือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ว่าเป็นปัญหาหนี้สินหนี้นอกระบบปัญหายาเสพติดปัญหาเว็บพนันนะครับปัญหาต่างๆนานาทั้งหมดเนี่ยบ่อนเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ที่เราควรให้ความสำคัญมากกว่านะครับซึ่งท่านทั้งสองเองท่านก็เข้าใจนะครับอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีชื่อเสียงที่ ที่ที่ดีกลับคืนมาได้
เห็นพรุ่งนี้ท่าน
ท่านนายกครับอย่าง อย่างตัวละครเนี่ยมันมันมีมากกว่าสองคนนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยครับไม่รู้เรื่องครับ
อย่างอย่างตัวละครที่เป็นข่าวเนี่ยอย่างนายพลตอเต่าเนี่ยมันมีมากกว่าตอเดียวเนี่ยแล้วทำไมเจาะจงถึงแค่ตอนี้แล้วก็แค่สองคนนี้
ผมผมไม่อยากจะไปพูดต่อนะครับเรื่องนี้มันจะไปก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมก็อย่างที่บอกนะครับไม่ไม่อยากให้ปรากฏชื่อพวกนี้เข้ามาไม่อยากให้ ให้ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งมาพูดตรงนี้แล้วนะครับให้กระบวนการยุติธรรมไปเดินไปได้ด้วยการไม่ต้องมีการแทรกแซงหรือมีการล็อบบี้กันเกิดขึ้นดีกว่า นะครับพวกพวกเราทุกคนจะได้สบายใจว่ากระบวนการทุกอย่างได้เป็นไปตามถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไว้นะครับทุกคนจะได้เป็นปฏิบัติหน้าที่ตัวเองได้อย่างเต็มที่ นะครับก็ก็เป็นความลำบากใจก็เป็นความไม่สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ผมว่าถึงเวลาแล้วที่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอาผู้ที่มีความขัดแย้งนะครับ ออกไปจากระบบก่อนนะครับแล้วก็ให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้ นะครับไม่ปราศจากการแทรกแซงนะครับผมพูดไปแล้วสองสามคนแล้วนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจทุกท่านเข้าใจ นะครับถึงถึงประเด็นที่ว่าทำไมเราต้องมีวันนี้